ทุกคนฉันจะคลอดแล้วอะ
ฮะ จะคลอดแล้วเหรอ
ช่วยฉันด้วย ฉันปวดท้อง ช่วยด้วย
พี่ว่านะ ต้องเป็นไข่นางเงือกที่พี่ฝันเมื่อคืนแน่เลย เฮ้ยมันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยลองดูสิ จะมีไข่อะไรมาเยอะแยะขนาดนี้เล่า
ตายแล้วมันเป็นไปได้เหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อพี่
ก็เป็นไปแล้วแหละไม่อยากจะเชื่อเลย
ทำไงดีล่ะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เฮ้ย ตรงนั้นมันอะไรอ่ะเฮ้ย เหมือนนางเงือกเลย แถมเหมือนนางเงือก กำลังจะวางไข่ เฮ้ยเอาไงดีตื่นเต้นจังเลยค่ะก่อนไปดูนะคะพี่เฟิร์นอยากให้น้องๆเนี่ยคนที่ไม่เคย subscribe พี่เฟิร์นนะคะอย่าลืมกด subscribe ก่อนนะคะและที่สำคัญนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะเฮ้ยดูดินางเงือกเหมือนกำลังจะคลอดจะวางไข่แล้วว่ะ เฮ้ย เร็วช่วยกันยกนะอีกทีนึงนะ1 2 3
โอ้ย
โอ้ยหนักมาก
พี่ ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยช่วยเขาเถอะเอาพี่เอาหางแกอยู่ตรงกลางเอา
ช่วยฉันเถอะนะ ฉันเจ็บท้องมา3
เฮ้ย
วันแล้วอ่ะ ฉันยังไม่คลอดเลยอ่ะ
เจ็บมา3 วันเหรอ
ใช่
แปลว่านั่นคือเสียงเธอมาเข้าฝันเราใช่ปะ
ใช่นะสิ ก็ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เฮ้ย เราจะให้ทำยังไงอะ
นั่นสิแล้วทำยังไง
ทำยังไงก็ได้ให้ฉันคลอดออกมาสักทีอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงยังไม่คลอดอ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ฉันคิดว่าไข่ในท้องมันน่าจะเยอะมาก จนทำให้มันขวางกันแล้วคลอดออกมาไม่ได้อ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะพี่
ถ้าพวกเธอไม่ช่วยฉันนะฉันคงตายแน่ๆเลย
เฮ้ย ไปเถอะ
เขาน่าสงสารมากเลย
ยกไปบ้านเราเถอะก่อนที่คนอื่นจะมาเร็วๆเข้า
มาช่วยเรา
มาเร็วเอา1 2 3ที่กันนะ
เอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยพี่เฟิร์น เอาไงกันดีอะพี่นางเงือกอะไม่มีท่าทีจะคลอดเลยอะ
นั่นสินี่มัน3 วันแล้วนะ
โอ้
ยังไงดีนะดูสิ ฮะ
ฮะ
ดูแขนสิ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมแขนเป็นอย่างนั้นน่ะ
ผิว
ผิวเริ่มแห้งแล้วอะนี่พี่เคยรู้มานะเขาบอกว่ายิ่งแบบสัตว์น้ำอะถ้าเกิดว่าตัวเริ่มแห้งเริ่มเป็นขุยอย่างเงี้ยแปลว่าร่างกายขาดน้ำอย่างแรงเลยอะ
ไข่ทั้งหมดของเราอะจะทำยังไงอะเราต้องเสียไข่ทั้งหมดออกไปเลยอะสิ
ทำน่ากลัว
เอาไงดีล่ะเนี่ย
เราต้องช่วยนะ
เราคงต้องหาทาง
ช่วยฉันด้วยนะ โอ๊ย
ใจเย็นนะใจเย็นๆนะ
โอ๊ย
ดูสิ
เฮ้ยพี่เขาเจ็บท้องอีกแล้ว
โอ๊ย
เอาเหรอเอายังไงดีล่ะ
อะ
โอ๊ยทุก
สงสัยเราต้องคลอดแล้วมั้งพึก
พี่มันจะคลอดยังไงอะ
เฮ้ยทำไงดี
นั่นน่ะสิยังไงดีล่ะทำไงดีล่ะเนี่ย
เฮ้ย
ทุกคนฉันจะคลอดแล้ว
ฮะ
ฮะ
จะคลอดแล้วเหรอ
แล้วฉันจะช่วยเธอได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ ทำยังไงล่ะทำคลอดนางเงือกไม่เป็นด้วยสิ
ถ้าฉันไม่คลอดตอนนี้ฉันตายแน่เลยอะทุกคน
อ่ะแล้ว วิธี
โอ๊ย
การมันต้องทำยังไง
ทำยังไงล่ะเอาเดี๋ยวเบ่งคลอดก่อนละกันเอา1 2 3เอาเบ่งอีกนะ1 2 3
ฉันนึกออกแล้ว
ฮะ
ทำยังไงหรอ
ว่า
ต้องไปเอาว่านลิ้นทะเลมา
มาเลย
มันจะทำให้ฉันมีเมือกและฉันก็จะคลอดง่ายขึ้น
ฮะ
ฮะว่าลิ้นทะเล
ว่าลิ้นทะเล
ใช่ ต้องเอามาบดให้ฉันกิน
เฮ้ย
หน้าตามันเป็นยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
หน้าตามันก็เหมือนลิ้นพวกเธอนั่นแหละ มันอยู่ริมหาดอะพวกเธอลองไปหาดูนะ ช่วยฉันด้วยนะ
พึกแกรีบไปหาเลย
เดี๋ยวเข้า ฉันจะไม่ไหว
โอ้
ไปเร็วไป
แล้ว
โถ
เร็ว
ไปเลย
พี่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
น่าลองไปหาดู
เร็วเข้าสิ
เอาไงดีล่ะเนี่ยห่างก็จะดูสิอาจจะเย็นๆนะทำใจดีๆนะงั้นเก็บแรงไว้ก่อนดีกว่า
แล้ว เป็นยังไงวะเนี่ย
โอ๊ย ยังไงดีเนี่ย
ช่วยฉันด้วยนะทุกคน
ได้ทำใจดีๆไว้นะ
อุ้ย โธ่ พี่เฟิร์น แล้วมันจะไปหาจากตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย ทำไมมันหายากหาเย็นจังเนี่ย ไอ้ลิ้นว่านทะเล เฮ้ย โถ่เอ้ย เฮ้ย รูปร่างมันเหมือนลิ้น ไม่น่ามีตรงนี้ ลองไปดูตรงนู้นบ้างดีกว่า โอ้ย พี่เฟิร์นนะพี่เฟิร์น โอ้ยไอเราก็ไม่รู้ เฮ้ย เจอแล้ว โอ้ นี่มันมีจริงๆด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ก็มีอีกอันนึง เฮ้ย นี่เหรอ เฮ้ยมันเหมือนลิ้นคนว่ะ เฮ้ย ไม่ตายแล้ว มันมีพิษไหมเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเหรอว่าลิ้นทะเล เฮ้ยทำไมมันเหมือนลิ้นคนจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนแป้ จะเอาออกมาไงเนี่ย ทำไมมันเหนียวอย่างนี้ โอ้ เฮ้ยตรงนี้ก็ไปหาพี่เฟิร์นแล้ว
โอ้ยทุกคนฉันไม่ไหวแล้ว
ทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆเก็บแรงไว้นะอย่าเพิ่งเบ่งนะ
ฉันว่าฉันหมดแรงแล้วแหละ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเธอต้องไหว
ใช่เนี่ยเดี๋ยวพึกมันก็เอามาให้แล้วนะ
เข้มแข็ง
ถ้าฉันเป็นอะไรอ่ะ ฝากผ่าท้องเอาลูกของฉันออกมาด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าพูดอย่างนี้
ฉันหมดแรงแล้ว
ใช่ไม่เป็นไรเธอต้องไม่เป็นไรนะนางเงือกใจเย็นๆไว้นะเฮ้ยไอ้พึกมันทำไมเมื่อไหร่จะมาเนี่ย เป็นไงบ้าง
ฝากลูกฉันด้วยนะ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนี้สินางเงือกเธอต้องอยู่ได้นะเธอต้องเข้มแข็งนะ ท้องก็แข็งขึ้นอีกแล้วว่ะวินนี่เฮ้ยทำไงดี
หนูจะหมดแรงแล้ว
ทำไมท้องแข็งอย่างนี้ล่ะ
ไม่ไหวแล้วนะทุกคน
ทำใจดีๆทำใจดีๆไว้ เอาไงดีล่ะ ฮะนางเงือก
นางเงือก
พึก
พี่
ฟื้นก่อน
มัน
เฟิร์นพี่เฟิร์น
ฟื้นก่อน
ได้หรือยัง
วินนี่ได้มาแล้ว
ไหนอะ
นี่ไง
มันไม่ทันแล้วอ่ะพึกนางเงือกตายแล้วอ่ะดิแก แล้วไหนล่ะว่าลิ้นทะเลของแกเนี่ย
นี่ไงพี่กว่าจะหาได้อ่ะพี่มันหายากมากเลยนะ
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเหมือนลิ้นคนเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เรามัวแต่สงสัยไม่ได้ เราต้องรีบไปบดให้นางเงือกกินก่อนเผื่อนางเงือกอาจจะฟื้นก็ได้พี่
แกจะไปทำอะไรแกก็ไปทำเลยไปไปไปรีบไปทำ
เอาลองก่อนไปลองก่อน
แล้วอย่างนี้พี่จะทำยังไงล่ะเนี่ย แกรีบไปบดไปเลยเร็วๆเข้า
บดยังไงอะ
ฟื้นขึ้นมาเถอะนะจ๊ะจะได้ตื่นขึ้นมาดูลูก ดูสิแขนก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ น่าจะฟื้นนะ อุ้ย นางเงือกฟื้นแล้วเหรอเนี่ย พี่เฟิร์น